ใช้ 98909955 นะคะชอบเข้าวัดปฏิบัติธรรมเนาะชอบในเรื่องราวของการสร้างบุญสร้างกุศลต่างๆเป็นคนที่ดูมีบารมีนะคะบางทีผู้ชายเดินผ่านเรายังรู้สึกอย่างนี้เลยนึกออกไหมเพราะว่าของเรามันเป็นเลข989ด้านหน้าและเป็น9955ด้านหลังอย่างเงี้ยค่ะลักษณะก็จะดูมีบารมีดูนิ่งดูมีความเป็นผู้ใหญ่ดูน่าเคารพนับถืออย่างเงี้ยค่ะบางคนใช้เบอร์แบบนี้แล้วแฟนอาจจะยกมือไหว้นะคะนึกออกไหมเพราะว่าจะเป็นผู้หญิงที่ดูมีบารมีดูน่าเกรงใจแต่ว่ายังไงก็ตามเบอร์นี้เป็นเบอร์ที่ดีนะคะใช้แล้วมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตสามารถที่จะใช้สติปัญญาใช้ความรู้ความสามารถแล้วก็เป็นคนที่สามารถที่จะสร้างบุญบารมีของตัวเองให้ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นได้เบอร์นี้ไปได้ทั้งในลักษณะของโลกียะแล้วก็โลกุตระเลยคืออะไรโลกียะคือทางโลกก็ได้โลกุตระก็คือทางธรรมหรือว่าทางเพื่อการหลุดพ้นหรือว่าการปฏิบัติเพื่อพระนิพพานก็ได้เช่นกันนะคะตัวเลขน่าจะหนักไปในลักษณะของการปฏิบัติหรือคนที่ชอบเข้าวัดทำบุญนะดูจากเลขแล้วนะมีความสันโดษมีความเป็นส่วนตัวสูงมากๆนะคะใครจะมาเป็นแฟนของเราต้องเข้าใจเรามากๆนะคะแต่ว่าเบอร์นี้รักใครแล้วรักจริงไม่ทิ้งให้แห้วด้วยแล้วก็ไม่เจ้าชู้ด้วยเบอร์หนึ่งแนวโน้ม <laughs> เบอร์หนึ่งแนวโน้มจะออกทั้งหมดภายใน7ปี ถ้าเกิน7ปีแล้วก็จะวนเรื่อยๆใน8ตำแหน่งนะคะในการอ่านเราต้องใช้8ตำแหน่งในการอ่านเท่านั้นนะ